จอยสวัสดีค่ะก่อนสิสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีสวยก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆ
เร็วอะ
สวัสดีสวยๆลูก
ได้กินเลย
อ่าสวัสดีดังๆเอาออกเสียงด้วยสวัสดีออกเสียงด้วยสวัสดีค่ะ ออกเสียงด้วยลูก
ไม่ได้เอาตะขอมา
อ่า
ไม่ต้องค่ะอย่าไปใช้
อ่าเขาเขากำลังทำความเขาเขาเขากำลังทำความรู้จัก
อ่าสวัสดีสวยๆก่อนเร็ว นิ่ง
เขาจะนิ่งฟังว่ากลิ่นนี้ใช่ไหม
ดูอ่ะมันออกออกเยอะจริงๆอ่ะ
อ่า
สองข้างเลย
อ่าเหมือนแฝดนะพ่อเนาะ
ดูอ่ะ
ถ้าแฝดได้ก็ ก็
โอ้ย ดูอ่ะ
ไม่มีแล้วลูก
อ่า
เนาะก็ดูตรงนู้นเหมือนกัน
อ่าออกเหมือนแฝด
มันมันออกผิด
แล้วทำไมเงียบอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนแฝดไม่ไม่มันเป็นเรื่องที่พวกแมงวันแมงวันมาเนี่ยเหมือนเหมือนเขาแฝดอันนี้หนึ่งลูกหนึ่ง
ปกติ
ตายแล้วฉันจะได้ลูกแฝดไหมเนี่ย
ลูก ใช่ไหมขวัญ
ฮะ จะได้ลูกแฝดไหมเนี่ย
อืม
แฝดไหมลูกแฝดไหม
ฟ้าใสเองก็ใกล้ใกล้จะ
น่าจะเป็นหลานเสียนะ
โอรู้เรื่อง ว่าจะท้องแล้วพ่อเนาะ
ลูกของฉันจะเป็นจะได้เป็นลูกของ
ครับ แต่มันยังไม่ออกแต่นมมันก็เริ่มมีเต้าแล้ว
ลูกของลูกคุณ
แต่ยังไม่ไหว
ด้วย
ดูอ่ะมัน
เห็นไหม
แค่
คุยกันรู้เรื่องไหมคุยกันรู้เรื่องไหมลูกคุยกันรู้เรื่องไหม
เรื่อง
อืม
เราไม่
อืม
ไม่มี
ฟัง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 
เห็นไหมคลิปไอ้นั้นไอ้ไอ้ไอ้พวกเขาเล่นกันตรึมมานั่งเป่าปี
อ่า
ปี ปีออน เขาก็ยืน
จะเปยจะเปย
โอ้ยมาจูบ
ไป
โอ้ยมาจูบ
ลมไป เรียกชั่วระดับ
อืม
ดูเขาสมบูรณ์อยู่เขานั่นเนี่ย
เนี่ย
อ่า
อะไร
ดูแต่ดูแต่ขาเขาเหมือน
อืม
เหมือนช้างตัวผู้เลยแหละ
อืม
ทั้งหูทั้งขาทั้งนั่น
เป็นผู้หญิงแต่เหมือนผู้ชาย
ครับ
ลักษณะ
ลักษณะเหมือนนั่น
เป็นผู้หญิงแต่เหมือนผู้ชายเหมือนแม่เลยเป็นผู้หญิงเป็นนิสัยเหมือนผู้ชายลูกไม่ต้องไปกลัวใคร
ดู ดูดูพุงมันออก
โอ้ยน่าจะเป็นแฝด
ถ้าแปดยังไงตึมเลย
แล้วมันออกทางนี้ก็ดูทางนี้ก็เหมือนเหมือนกันอ่ะดู
คนลุกแล้ว เออโอ้ยลูกแฝดหรือเปล่า
เอากอดกันสิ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 กอดกอดกันสิกอดกอด
ก็ได้ไม่เป็นไร ก็ได้
ไม่เป็นไร
กอดแม่สิกอดเลยกอด กอด
รักกันไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งกินกอดกันก่อน
รักกันไหมเนี่ย
กอดกันก่อนสิลูก
เขาจะรักกันไหมเนี่ย
จะมากอดในคนนี้เบื่อแล้วไปกอดคนนู้น กอดคนนู้นคนนี้เบื่อจำได้ละจำได้ละ
จำกลิ่น
จำ
เขา
พวกนี้
กลิ่นได้
จะจำกลิ่น
จำกลิ่น
จำกลิ่นแล้ว
ใช่ไหมคะ
อาศัย
จำกลิ่น
ต้องมาบ่อย
จำกลิ่น
จำกลิ่น
ๆแล้วแล้วอะไร
จำกลิ่นจำเสียง
ที่เวลาช้างที่เขาไม่ดีหรือทำร้ายคนนี้เป็นเพราะอะไร
ช้างจะเกเรกันเรา
มันมันครับมันเหมือนเหมือนเหมือนคนเราอ่ะคน
จะเป็นนิสัยสายเกเร อ๋อเกเร
อารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดเขาก็เกเร
เกเรยังไงมันก็ เกิดมาพอโตเริ่มเกเรเลยแหละ
วันนี้น่ารัก
อันนี้มันไม่มีถ้า
อืม
น้องขวัญเขาเป็นเรื่องตั้งแต่เด็กๆ
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคนโตนะเด็กน้อยมาก็ไม่เป็นไร
อ่ะ
อืม
ปล่อยได้แต่มันดมมันอย่างนั้นอ่ะพอได้กลิ่นแล้ว
ยัง ยังรอกินอย่างนี้จำได้แล้ว
จำได้แล้วจำได้จำได้แล้วจำได้ เราจำได้แล้วกอดกอดกอดแม่แม่จอยนี่ลูกกอดกอดเลยกอดเลย
ไม่เป็นไรจำได้แล้วจำได้แล้ว
กอดเลย กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
เขาจะทับเราไหมเนี่ยเราตัวเล็กนิดเดียว
กอดเลยกอดหน่อยลูกกอดทางนู้นทางนู้นทางนู้นเขา
เขาไม่เขาไม่ทับหรอกเขารู้
พอรู้แล้วนะไม่
อ่า
เป็นไรเดี๋ยวมา ออกคลอดลูกแล้วจะมา
อ่า
ถ้ายังไม่ยังไม่ตุลาพี่มาได้ไงแต่ทุกตุลาพี่พี่ลางานไม่ได้แล้ว
อ่า อ่ะโอเคเอกโอเค
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยว ผมก็นั่นไป
นะครับ
ถ้ามีอาการเปลี่ยน
นี่น้องชายน้องชาย
ครับ
นอกจากถ้าสมมติว่ามีอาการจะจะจะออกมันต้องมีอาการ
ครับ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
แล้วพออ๋อเสร็จแล้วจะต้องทำอะไรมั่งอ่ะ
มันจะมันกลับตัวไง
เราต้องเตรียม
ไม่ไม่ไม่
เราต้อง
เรา
ถ้า
เตรียม
ต้องเตรียมรับเขาแบบไหนอ่ะ
ถ้ามัน ครับอันนี้ก็มีอยู่
มีพิธีหลังจากคลอดแล้ว
พิธีอ่ะพิธีรับเขา
ครับให้มันออกมาก่อน
ให้มาเอาทำพิธี
ครับ ทีนี้เมื่อ ใกล้จะเกิด
รู้แล้วรู้แล้ว
มันต้องมีอาการเหมือนกับพลิกตัว
รู้แล้วจะยังไงล่ะ
พลิกตัวว่า
อืม อ่าเริ่มรู้แล้วเริ่มทำความรู้จักแล้ว
ตัว มันจะพลิกตัว
อ่าอ่ากอดแล้ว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 
โอ้ โอ
กอดแล้วกอด้แล้วกอดแล้วอ่ะกอดที่กอดกอดกอดหน่อยสิ
เอากันแล้วกันแล้วกันแล้วกัน
อ่าอ่าอ่า
ไหวไหมยกไหวไหม
อืมไหว
ยก
ยกไหวไหม
ไหว
ยกยกขึ้นสิยกสิยกยกยกเออยกเออ
ไหว
เออ
อ้าว อ่าลงมาปะปะ
อ่ะลงลงเอาลงเออ
โอ้ย
เออ
อ่า
ขวัญจ๋าขวัญจ๋า
อันนี้ผม ผมตัดออกเพราะว่า
อืม
ไว้ไม่ได้มันยาวมัน
ไว้มันอันตราย
อืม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 
อ่ะจะไปแล้วไป
ได้ได้ได้จะไปแล้วนะ
ครับ ครับ
แล้วขับมีพิธีใช่ไหมคะเออรู้แล้ว
ครับมันต้องมีถ้าคลอดอ่ะ
คลอดคลอดมีพิธี
ครับครับมี
ค่าใช้จ่ายอยู่เท่าไหร่อ่ะพิธี
พอคลอด พอคลอดเสร็จก็ต้องทำพิธี
พิธี
มันก็เรียกสู่ขวัญอะไรอย่างนี้นะ
ประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่ประมาณอยู่ที่ไหร่ที่ต้องจัดค่าจัด